สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านนะครับผม วันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ค่ะ สาวสีเมืองเลยค่ะ
เราสองคนก็จะมาอัปเดตราคาค่าจ้างหมอลำเนาะเอาเป็น เก้า อันดับแล้วกัน แต่ว่า
ได้ค่ะ
อันดับในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการจัดอันดับเปรียบเทียบอะไรกันแต่อย่างใดเนาะเป็นการจัดอันดับราคาค่าจ้างหมอลำดีกว่าสาวสีประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม
ค่ะ
จะมีวงไหนบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้างอืม
ใช่ค่ะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
ใช่
ให้กับเจ้าภาพให้กับผู้จัดนะคะ
ครับ
ได้ว่าจ้างหมอลำกันค่ะ
อื ม อ่ะ โอเคเนาะอันดับ
อ่ะ เราก็ไล่ตั้งแต่อันดับท้ายมาเนาะเป็นเก้ามาเนาะค่ะ
อันดับที่อันดับที่เก้าเลยแล้วกันครับ อันดับที่เก้าเป็นหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ของพระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลินกับเจสซี่เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
หมอลำปีแรกนะสาวสีแต่คิวงานแน่นมากบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากในฤดูกาลแรก
ค่ะ อ่า
ทำออกมาได้ดีมากๆราคาค่าจ้างอยู่ที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองแสนสองหมื่น บาท ไปจนถึง สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมสำหรับ
อ่า
ซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะสำหรับเจ้าภาพที่จะจ้างนะครับผมสนใจจะจ้างซานเล้าบันเทิงศิลป์ไปก็ติดต่อได้ที่ทางเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้เลยนะครับอ่า
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ต่อไปเป็นหมอลำเสียงวิหกของพระเอกนกพงศกร
อ่า ค่ะ
กับนางเอกใหม่ป้ายแดงไงนางเอกอ่ะสาวหล่อน้องน้องแพรวธิดาเสียงวิหกอืมปีนี้ก็มาแรงมาก
ค่ะ ค่ะแพรวธิดาค่ะ มาแรงมาแรงค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เสริมทัพกับเหล่าพระเอกนางเอกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
คือ อืม ใช่ครับ ราคาค่าจ้างของหมอลำเสียงวิหกนะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง สองแสนเก้าหมื่น บาทเนาะสาวสีเนาะอื
ค่ะ
มอ่ะสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะหมอลำอ่าเสียงวิหกก็สามารถติดต่อพระเอกนกพงศกร
ค่ะก็
หรือสามารถติดต่อบอสนุก็ได้บอสตั้มก็ได้ครับอ่าแล้วก็ต่อไปเป็นหมอลำคำผุนร่วมมิตร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่า
ของคุณพ่อวิทูลนะครับผมอ่ากับพระเอกหนึ่งพระลานชัยล่าสุดได้นางเอกใหม่ไปเสริมทัพสองคนเลยนะอืมหลังจากที่นางเอกบาสออกไงอื่ม
ค่ะ อ่าก็คือ ใช ค่ะ ก็คือน้องหงสานะคะ แล้วก็น้องจูน
ครับผม
ค่ะ ระวีการนะคะ
ครับอ่าราคาค่าจ้างของหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับผมอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอืม
อ่า ค่ะ
สำหรับเจ้าภาพที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับที่คำผุนร่วมมิตร สามารถติดต่อไปเช็คคิวงานก่อนได้เลยนะครับอ่าอันดับต่อไปนะครับผมหมอลำใจเกินร้อยนะครับของหัวหน้าบอยสิริชัยแล้วก็หัวหน้าแอนอรดี
ค่ะ ได้ค่ะ จะเกินร้อย อ่า
อื มอ่า
ก็คือปีนี้ก็ต้อนรับผู้บริหารใหม่อย่างเต็มตัวนะคะ
ครับผม ผู้บริหารคู่เลยใช่ไหมอ่ามานั่งแท่นคู่กันแล้วก็ได้พระเอกใหม่ป้ายแดงไง
อ่า ค่ะ ผู้บริหารคู่ อ่า
พระเอกใหม่ไม่ใช่
พระเอกอาร์ต
พระเอกอาร์ตมาเสริมทัพใหม่ของหมอลำใจเกินร้อย
อาร์ตชัย แต่ว่าชอบนะ แฟนคลับใจเกินร้อยให้การตอบรับดีมาก
อืม ใช่ครับอ่ะแล้วราคาของหมอลำใจเกินร้อยนะครับอยู่ที่สองแสนแปดหมื่น
นะคะ
บาท ไปจนถึง สามแสน บาทนะครับ
ค่ะ
อืมติดต่อคุณบอยคุณแอนได้เลย ไม่งั้นก็ติดต่อผู้จัดการได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะติดต่อได้ง่ายเดี๋ยวนี้เนาะช่องทางทางเพจค่ะทางช่องอ่าเฟซบุ๊กนะคะ
อืม อืม
ง่ายสะดวกค่ะ
ใช่ครับ อ่ะ อันดับต่อไปนะครับ เป็นอันดับที่ห้านะครับผม เป็นหมอลำเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ
อาค่ะ
อื
ปีนี้ก็บอกได้ว่าคุณแม่เตรียมความพร้อมเตรียมความอัดแน่นมาเสิร์ฟเต็มที่นะคะสำหรับเสียงอีสานเนาะ
ม อืม ครับผม อ่า ราคาค่าจ้างของเสียงอีสานนะครับผมอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง สามแสนหนึ่งหมื่น บาท อ่าติดต่อคุณแม่นกได้เลย
ค่ะ
หรือติดต่อทางทีมงานได้เลยนะครับอ่า
ได้เลยทาง ได้เลยค่ะทางเพจเสียงอีสานได้เลยค่ะ
ครับผม อันดับต่อไปเนาะสาวสีเป็นหมอลำประถมบันเทิงศิลป์หมอลำหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ อ่า
อืม ของคุณพ่อดาบสอ
พ่อดับสอ
อ่า
ก็ปีนี้ก็คือคุณพ่อก็อัดแน่นเตรียมความพร้อมเหมือน่
ใช
กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด
แต่ล่าสุด ล่าสุดฤดูกาลที่แล้วท้ายฤดูกาลคุณพ่อก็อัดเครื่องเสียงแน่นมากเลยนะเสริมเสริมเครื่องเสียงใหม่เยอะแยะเลย
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุ้มแน่นอนสำหรับราคานี้เนาะราคา
อ่า ค่ะ
สามแสน บาท ไปจนถึงราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับอืม
ค่ะ
อ่ะตอบ
ติดต่อได้ที่เพจปฐมบันเทิงศิลป์ได้เลย หรือว่า
ติดต่อคุณพ่อดาบสอหรือว่าแม่อิ๋วก็ได้มีเบอร์แม่อิ๋วแปะไว้ตลอดอืม
ช่องทาง Facebook คุณพ่อดับสอก็ได้ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะต่อไปนะครับผมเป็นหมอลำศิลปินภูไทยของคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับ
ค่ะ
อ่ะกับพระเอกมาร์ค
ค่ะ
ล่าสุดพระเอกสดน้ำชัยก็ยังอยู่ใช่ไหมฤดูกาลนี้อยู่อยู่อีกฤดูกาลหนึ่ง
ค่ะยังอยู่อยู่ค่ะ
อ่า ราคาอยู่ที่ สามแสน บาทจนถึง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ศิลปินภูไทยก็เอกลักษณ์คือลำภูไทยนี่คืออู้สุดยอดอืม
ใช่ค่ะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเอ่อเฉพาะศิลปินภูไทยเลยนะคะ
ครับผม
เป็นเขาเรียกว่าชุดเชิดอะไรก็เอกลักษณ์เลยนะคะพี่น้อง
อืม ครับผม
ใครที่อยากดูแนวศิลปินภูไทยนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เอ่อคุณพ่อนะคะวีรพงศ์นะคะได้เลยค่ะ
ครับผม
หรือที่ทางเพจนะคะของศิลปินภูไทยได้ค่ะ
ครับ อ่า ต่อไปเนาะเป็นหมอลำอันดับที่สองนะครับ
ค่ะ
เป็นหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับผม
ค่ะ
ของคุณพ่อเอ๊ะกับคุณคุณพ่อเปียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องเต้าหยอง
อ่า
อ่า ราคาอยู่ที่ สามแสน บาท ไปจนถึง สามแสนสองหมื่น บาท
อื
อืม
ม ค่ะ
ระเบียบวาทศิลป์เนี่ยฤดูกาลนี้ก็คือปังนะเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
คือชุดเชิ้ตคือขนมาเต็ม คือเขาเรียกว่ามาตรฐานของระเบียบนั่นแหละ ก็อัดแน่นไปด้วยชุดแดนเซอร์เอออะไรเอออยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ปล่อยตารางคิวงานมาแบบยาวๆเลยนะคะ
อืม อ
ใครืที่สนใจก็ติดต่อไปถามวันว่างไว้ก่อนละกันค่ะ
ม
เพราะว่าคิวเยอะจริงๆนะคะสำหรับระเบียบวาทศิลป์
ครับผม ส่วนอันดับที่หนึ่งนะครับผม เป็นเป็นของหมอลำโซเชียล
ค่ะ อ่า
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจยมนินทร์กับซ้อนุช
ค่
อ่า
และน้องอุ๋งอิง
โอ้อุ๋งอิงก็กำลังเป็นกระแสเลยปิดฤดูกาลไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากสาวสีผมได้ไปเห็นแล้วก็โอ้เขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคือมันใหญ่มากงานใหญ่มากอืม
อ่า ใช่ค่ะ เออ ใช่แล้วรอลุ้นวันเปิดอีกนะเนี่ยวันเปิดก็จัดใหญ่เหมือนกันค่ะ
อืม ใช่ครับราคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมอยู่ที่ สามแสน บาทไปจนถึง สามแสนสามหมื่น บาท
อื
ใครที่สนใจเนาะจะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สามารถติดต่อคิวงานไปหาบอสโจยมนินทร์ได้เลยอื
ม ค่ะ ค่ะ
มแต่ก็ต้องเช็คคิวงานหน่อยนะ
เพราะว่าราคาเนี้ยค่ะ ราคานี้ทำไมถึงบอกว่าราคานี้ถึงนี้เพราะว่าด้วยระยะทางด้วยนะคะก็ถ้าระยะทางไกลนะคะก็อาจจะมีบวกเพิ่มในค่าน้ำมันค่าส่วนต่างนะคะ
อืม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  ครับผมถ้าไปไกลอย่างนี้ก็ต้องบวกเพิ่มอีกหน่อยใช
อย่างภาคใต้ภาคเหนืออะไรเงี้ยค่ะก็ต้องบวกชาร์จเพิ่มนะคะเพราะว่าการเดินทางก็ต้องใช้น้ำมันแหละเนาะ
่ อืม ค่าน้ำมันค่ากินค่าอะไรเนาะเดินทางเนาะรถของหมอลำไม่ใช่คันเดียวนะสาวสีรถเป็นสิบยี่สิบคันเติมเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อืมเติมทีน่ะ เออใช่ค่ะ
เติมน้ำมันทีหลายหมื่นเอางี้อืม
อืม ค่ะนี่ก็ใครนะคะที่สนใจค่ะจะติดต่อว่าจ้างคณะไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจ
ครับ
Facebook ของแต่ละคณะได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วค่ะไม่ต้องไปหาเบอร์ให้ยากค่ะอยู่หน้าเพจเลยนะคะ
อื ม ครับผม ครับผมก็สามารถเช็คคิวงานได้เลยเนาะว่ามีคิวว่างวันไหนจะเอาไปลงวันไหนแล้วก็คุยกันได้ว่าถ้าคิวก่อนหน้านี้อยู่ใกล้เคียงกันแล้วเอาไปจังหวัดนี้ใกล้ๆหรือว่าอยู่ในจังหวัดเดียวกันก็อาจจะถูกหน่อยสาวสีเนาะต่อรองได้คุยได้แต่ถ้าไปไกลหน่อยอย่างข้ามจังหวัดข้ามภาคไปเลยอย่างนี้ก็อาจจะแพงขึ้นหน่อยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การตกลงกันระหว่างเจ้าภาพกับทางผู้บริหารหมอลำเองด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าต่อรองได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะก็ช่วงเนี้ยก็คืออยู่ในระหว่างปิดฤดูกาลนะคะแล้วก็เมื่อใกล้เปิดฤดูกาลแต่ละคณะเจ้าภาพหรือผู้จัดนะคะก็อย่าลืมไปติดตามรับชมวันเปิดแต่ละคณะด้วยละกันค่ะจะได้รู้ว่าคณะนี้เป็นแบบไหนแบบไหน
อืม ครับ อืม อืม
จะได้จัดจ้างได้ถูกเนาะ
ใช่ครับว่าชื่นชอบคณะไหนก็จ้างคณะนั้นได้เลยอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เนาะเราสองคนก็ได้นำข่าวสารได้มาอัปเดตราคาค่าจ้างหมอลำประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีนี้ไปจนถึงฤดูปีหน้าไงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะไปจนถึงปีหน้า
มันเป็นมันเป็นฤดูกาลมันจะลากแบบว่าข้ามข้ามแบบว่าข้ามปีอืม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับอ่ะสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
โอเคเนาะ ค่ะ สาวสีเมืองเลยค่ะ
ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ